สวัสดีนะฮะทุกท่านนะครับวันนี้เราพบกับ BY Station นะครับวันนี้นะครับ BY Station นะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับคำว่ากองทุนรวมนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าซีรีส์ใหม่นะฮะที่ทางช่องของเราเนี่ยก็จะทำขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับโดยก่อนอื่นเลยที่เราจะนำไปทำความรู้จักกองทุนรวมนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมในปีนี้นะครับผมถึงอยากที่จะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับคำว่ากองทุนรวมมากขึ้น อันแรกเลยนะครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยต้องมาสนใจกองทุนรวมมากขึ้นเลยก็คืออย่างแรกคือในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากในวันนี้นะครับที่เราทำคลิปกันเนี่ยผมเนี่ยลองหาข้อมูลนะเข้าไปดูในส่วนของประกาศอัตราดอกเบี้ยของ แบงก์พาณิชย์นะ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับประจำวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ บอกเลยว่ากวาดสายตาเร็วๆนะครับ แทบไม่มีหนึ่งอยู่ทั้งหน้าเลยเป็นศูนย์จุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับซึ่งถ้าเป็นบัญชีออมทรัพย์ที่เราฝากกันอยู่ทุกวันเนี่ยแทบจะบอกว่า ศูนย์จุดสองห้า แล้ว ยี่สิบห้า สตางค์แล้วนะครับณวันนี้นะครับเงินฝากประจำเองก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบตังค์ สามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนนะเต็มที่ก็จะมีหนึ่งบาทเข้ามาแทรกบ้างแต่ก็เป็นธนาคารที่เราอาจจะหาฝากได้ยากนะครับถ้าเป็นธนาคารพาณิชย์ทั่วๆไปที่เราหาฝากได้ก็อยู่ที่ห้าสิบสตางค์ยังไม่รวมภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่จะต้องถูกเสียไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณวันนี้มันน้อยมากนะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับสมัยก่อนนะฮะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันยังสูงถึงเป็นสิบบาทอะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเขายังสามารถที่จะฝากเงินแล้วได้ดอกเบี้ยขนาดนั้นซึ่ง การที่มีดอกเบี้ยขนาดนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปศึกษาหาความรู้ในส่วนของการลงทุนประเภทอื่นที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเงินฝากก็ได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันโอ้โหมันสูงมากนะครับแต่ณวันนี้นะครับเงินฝากที่ พวกคุณพ่อคุณแม่ท่านท่านก็ฝากกันอยู่เนี่ยมันเหลืออยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์แบบเนี้ย มันคงไม่สามารถที่จะให้เราเนี่ย ฝากเงินอยู่ตรงนี้แล้วให้ดอกผลสามารถที่จะกินดอกผลได้เหมือนสมัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ประการแรกเลยนะครับที่ผมนำเสนอว่าเราจะต้องทำความรู้จักกับกองทุนให้มากขึ้นก็เป็นในส่วนของดอกเบี้ยที่เราจะต้องไปหาดอกเบี้ยที่สูงกว่า ดอกเบี้ยเงินฝากปัจจุบัน ที่เรามีอยู่นะฮะประเด็นที่สองเนี่ยก็จะเป็นประเด็นส่วนใหญ่ที่หลายๆคนเนี่ยเจอกันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากที่จะลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆแหละไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็นพันธบัตรรัฐบาลแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปศึกษาหาความรู้ยังไงไม่รู้ว่าจะไปซื้อสิ่งเหล่านั้นเนี่ยยังไงอันเนี้ย กองทุนคือคำตอบนะครับเพราะกองทุนเนี่ยเขาจะมีผู้จัดการกองทุนมาจัดการการลงทุนต่างๆที่ผมบอกไปให้เรานะครับเพียงเรานำเงินเข้าไปใส่แล้วเขาก็ไปลงทุนให้เราเสียค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆให้กับเขานะครับเพื่อที่เขานำไปลงทุนในสิ่งที่เราต้องการนะครับและ ณวันนี้นะครับเขาเรียกว่าไงการเข้าถึงข้อมูลนะครับของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเพราะเรามีอินเทอร์เน็ตนะครับเราเข้า โทรศัพท์มือถือกันเนี่ยก็สามารถที่จะรู้ข้อมูลทุกอย่างที่ผมพูดมาแล้วนะครับซึ่งการลงทุนที่ผมบอกว่ากองทุนมีให้เราลงทุนนั้นมีอะไรบ้างผมยกตัวอย่างนะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับเป็นทองคำเป็นน้ำมันเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็น กองทุนหุ้นต่างประเทศต่างๆเราก็มีให้ลงทุนทั้งหมด หุ้นต่างประเทศยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะไปลงทุนในบริษัท Apple ล่ะอ่าโทรศัพท์มือถือเราใช้กันถ้าเราอยากไปลงทุนในบริษัท Facebook ล่ะที่เราเล่นอยู่ทุกวันเนี่ยมันทำได้ไหมนะครับในส่วนของกองทุนตรงนี้มีคำตอบให้เรานะครับ สามครับการซื้อขายทุกวันนี้มันทำได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับเราแทบจะไม่ต้องไปติดต่อเขียนเอกสารอะไรเหมือนแต่ก่อนให้วุ่นวายและ เช่นเคยเรามีโทรศัพท์นะครับทุกแอปธนาคารที่เรามีนะครับ อ่า mobile banking ของเขานะฮะก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของการเปิดบัญชีหน่วยลงทุนให้ท่านอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะทุกแอปอะไม่ว่าจะธนาคารไหนตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นนายหน้าในการขายหน่วยลงทุนทุกๆทุกๆธนาคารแล้วนะครับซึ่งก็เอื้อต่อการซื้อที่มันง่ายขึ้นมากและที่ทีเด็ดก็คือจำนวนเงินนะครับที่จะซื้อหน่วยลงทุนณวันนี้เนี่ยมันน้อยมากนะครับล่าสุดบลจหนึ่งนะฮะทำออกมาเริ่มต้นที่ หนึ่งบาท และฝากครั้งต่อไปก็หนึ่งบาทหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราจะฝาก กองทุนด้วยเงินเท่าไหร่ก็ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันน้อยกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนนี้อาจจะยอมรับว่าในการเปิดครั้งแรกอาจจะต้องใช้เงินถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือ ห้าพัน บาทแล้วก็ในการซื้อครั้งถัดไปต้องมีหลักพันอ่าแต่ตอนนี้หลักร้อยหลัก สามารถทำได้สามารถที่จะเราจะบอกว่าเราสามารถที่จะซื้อกองทุนเนี้ยได้ทุกเวลาเลยเหมือนฝากเงินเลยนะครับซึ่งมันเอื้อในการที่จะเราเข้าไปทำความรู้จักกับมันได้มากขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้ที่ผมบอกมานะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ส่งเสริมให้เราเนี่ยอาจจะต้องไปมองหาการฝากเงินนะจากการฝากเงินใน บัญชีออมทรัพย์ปกติที่ได้ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับ ลองย้ายจัดสรรเงินไปฝากเงินในส่วนของกองทุนให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะถัวเฉลี่ยให้ในส่วนของผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะฮะซึ่งสูงขึ้นยังไงก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงของกองทุน เดี๋ยวอันนี้เราจะพูดในคลิปถัดๆไปนะแต่ผมขอพูดรวมๆไปก่อนเลยว่า ยังไงกองทุนก็มีผลตอบแทนที่คาดหวังที่สูงกว่าในส่วนของอ่าตัวเงินฝากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องไปศึกษาและทำความเข้าใจในส่วนของความเสี่ยงของกองทุนนั้นๆก่อนจากเหตุผลต่างๆที่ผมบอกมานะครับว่าเราทำไมเราถึงต้องไปทำความรู้จักกับกองทุนนะวันถัดมานี้ในส่วนที่สองก็จะเป็นบอกเลยว่ากองทุนคืออะไรนะครับกองทุนรวมหรือ Mutual Fund เนี้ยคืออะไรนะครับถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวผมจะลองใช้คำที่เป็นภาษาง่ายเข้าใจง่ายๆก็คือกองทุนรวมเนี่ย มันก็คือการนำเงินของเราเนี่ยนะฮะหลายๆคนนะครับก้อนเล็กๆของเราเนี่ยพันหมื่นของเราเนี่ยหลายๆคนนะฮะ มากองรวมๆกัน เนาะกองรวมๆกันของผมของคุณเนี่ยหลายๆคนกองรวมๆกันให้เป็นกองใหญ่ ขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้จัดการกองทุนกองทุนหนึ่ง ของเขาเนี่ยสักคนหนึ่งมาจัดการไอ้เงินก้อนใหญ่ของเรานี้ โดยนำไปลงทุน ในสินทรัพย์ที่เขาได้บอกเอาไว้ว่าเขาจะนำไปลงทุน ในสินทรัพย์อะไรผมยกตัวอย่างเช่นกองทุนในความเสี่ยงต่ำๆนะครับกองทุนตลาดเงินอันนี้ความเสี่ยงอยู่ที่หนึ่งนะครับเขาก็รวบรวมเงินอย่างที่ผมบอก เอาเงินของทุกคนมากองรวมกันไว้เป็นกองใหญ่ๆนะครับแล้วเขาก็เอาเงินกองใหญ่ๆนั้น ไปดูว่า แต่ละธนาคารธนาคารไหนต้องการเงินมั่งเขามีเงินในก้อนที่สูงมากถูกไหมครับเขาสามารถที่จะไปต่อรองในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่มากกว่าคนทั่วไปที่จะไปต่อรองกับธนาคารได้ก็อาจจะได้ดอกเบี้ยสักปกติ ตัว ออมทรัพย์อยู่ที่ยี่สิบห้าสตางค์เขาอาจจะไปดิวมาได้สักเก้าสิบสตางค์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือเจ็ดสิบห้าสตางค์ซึ่งก็อาจจะได้มากกว่าที่เรา ไปลงทุนไปฝากเงินเองอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้แต่ละกองทุนเขาก็จะมีบอกไว้ก่อนแล้วนะว่าเขาจะไปลงทุนในอะไรบ้างนะครับอาจจะเป็นไปลงทุนในเงินฝากประจำไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง ก็จะมีผลตอบแทนคาดหวังเนี่ยให้เรามองเห็นใน Fund Fact Sheet นะครับมีคำศัพท์อีกคำหนึ่งแล้วนะให้มารู้จักนะครับใน Fund Fact Sheet เพื่อให้เราได้ไปศึกษาดูว่ากองทุนนี้ลงทุนแบบนี้เราโอเคหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเป็นกองทุนที่ความเสี่ยงสูงขึ้นลักษณะเดียวกันเลยก็เริ่มจาก รวบรวมเงินกองเล็กๆของเราไปกองรวมกันให้กองใหญ่ขึ้นและผู้จัดการกองทุนนั้นก็เอาไปลงทุนในสิ่งที่สินทรัพย์ที่สูงขึ้นเช่นอาจจะเป็นทองคำก็ไปรวมเพื่อซื้อทองคำ หรือน้ำมันเขาเอาเงินเราไปซื้อน้ำมันดิบ ได้แต่เราไม่สามารถที่จะเดินไปซื้อน้ำมันดิบได้อย่างนี้ถูกต้องไหมครับหรือ เอาเงินเราไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้อ่าหรือเอาไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศก็ได้ที่ผมบอกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความเข้าใจนะของเขาใช้คำนี้นะใช้ความเข้าใจความเสี่ยงของกองทุนแต่ละกองที่แต่ละคนรับได้แล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะอาจจะพูดขยายความถัดไปในคลิปหน้านะแต่โดยคอนเซปต์แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาเงินเรา ไปลงทุนกองรวมกันแล้วนำไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ได้ผลตอบแทนคาดหวังตามที่เขาได้ตั้งเอาไว้นะครับตามนโยบายลงทุนที่เขาได้ตั้งเอาไว้ อันนี้ก็คือเป็นรวมๆของกองทุนรวมนะครับความซับซ้อนของมันผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กลัวเนี่ยก็จะกลัวคำว่าความเสี่ยงของมันเนาะ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในความเสี่ยงของกองทุน ในแต่ละประเภทเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะ ความกลัวนี่จะหายไปนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้อันนี้กันไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกันนะฮะ ถัดมาในส่วนที่สามอันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยเหมือนกันว่าแล้วถ้าเราเอาเงินของเราเนี่ยไปกองรวมกันในกองกองทุนแล้วเนี่ยไอ้ผลตอบแทนเนี่ยที่เราจะได้เนี่ย มันได้ในรูปแบบไหนมันเหมือนเป็นดอกเบี้ยเหมือนเงินฝากไหมนะครับ ผลตอบแทนของกองทุนนะครับจะได้กลับมาในส่วนของสองรูปแบบนะครับ คำแรกที่เราจะต้องรู้จัก เมื่อเราลงลงทุนในกองทุนแล้วนะครับก็คือคำว่าหน่วยลงทุนและ เอ็น เอ วี นะครับ เอ็น เอ วี ก็คือมูลค่าของหน่วยลงทุนที่เราซื้อไปณขณะนั้นนะครับเช่นนะครับในการที่เราลงทุนในกองทุน A นะครับหน่วยลงทุนสิบ บาทตอนที่เราซื้อนะฮะ พอเขานำเงินเราไปลงทุนกองทุนเขามีผลกำไรงอกเงยมากขึ้น เอ็น เอ วี เขาก็จะอาจจะขึ้นเป็น สิบเอ็ด บาทนะครับตอนที่เราขายเราก็จะได้กำไรจากส่วนต่างของ เอ็น เอ วี อันนี้แหละนะครับในทางแรกนะในทางแรกนะครับซึ่งระยะเวลาในการขายของเรานั้นไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับเราอยากจะอยู่แค่ไหนแล้วแต่เราเลยอาจจะฝากห้าวันสิบวันก็ได้ถ้า เอ็น เอ วี มันขึ้นไปในจุดที่เราต้องการแล้วนะฮะ อันนี้ส่วนที่หนึ่งเขาเรียกว่า Capital Gain นะครับส่วนต่างของมูลค่าหน่วยลงทุนนะ กับสองนะครับในส่วนของเงินปันผลนะฮะอีกคำหนึ่งที่เราต้องรู้จักกันนะครับไม่ได้ไม่ได้ได้ผลตอบแทนเป็นในรูปของดอกเบี้ยนะครับแต่ได้ในรูปของเงินปันผลซึ่งเงินปันผลนี้นะครับเราก็ต้องไปดูก่อนว่า นโยบายการลงทุนของกองทุนนั้นๆเนี่ย บอกด้วยหรือเปล่าว่าจะปันผลให้เราปีละกี่ครั้งและปันผลด้วยอะไรนะครับเพราะฉะนั้นในบางกองอาจจะไม่มีปันผลแต่ว่า กองที่มีปันผลก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ ส่วนต่างของมูลค่าหน่วยลงทุนที่มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินปันผลส่วนต่างนั้นอาจจะได้น้อยหน่อยอันนี้เราอาจจะต้องไปดูเขาเรียกว่าอะไรผลตอบแทนย้อนหลังนะครับการปันผลย้อนหลังของแต่ละกองเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็จะได้ผลตอบแทนของกองทุนจะมีสองอย่างนะอย่างที่ผมบอกนะครับ มูลค่าของหน่วยของตัวมันเอง Capital Gain กับอีกอันนึงคือตัวเงินปันผลนั่นเองนะครับซึ่งระยะเวลาในการได้เงินปันผลก็ค่อนข้างที่จะไปอ่านใน Fund Fact Sheet ที่ผมบอกก็จะมีบอกนะครับหรือไปดูการปันผลย้อนหลังก็จะคล้ายๆเดิมนะครับว่าในแต่ละปีเขาจะปันผลช่วงไหนแต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะได้ ในส่วนของอ่าส่วนต่างของตัว Capital Gain หรือมูลค่าหน่วยลงทุนอันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนและเราพอใจแค่ไหนสรุปสุดท้ายนะครับวันนี้ในตอนที่หนึ่งนี้เราผมให้ความรู้จักในส่วนของกองทุนรวมและผลตอบแทนว่ามันได้ยังไงไปแล้วนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเรานำมาเทียบมันกับเงินฝากเลยว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับผมก็ต้องบอกว่าในมิติของผลตอบแทนยังไงกองทุนรวมก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่านะครับแต่เงินฝากนั้นสำหรับใครที่ชินกับเงินฝากนะครับก็คือจะได้ผลตอบแทนที่ฟิกซ์มาแล้วนะครับตกลงกันแล้วว่าฝากเท่านี้ได้เท่านี้ ฝากเท่านี้ก็จะได้ยี่สิบห้าสตางค์นะครับฝาก ประจำหกเดือนจะได้ห้าสิบสตางค์อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะแต่ว่าในส่วนของกองทุนถ้าเราเข้าใจความเสี่ยงของมันนะครับเราก็อาจจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะฮะ ก็สำหรับตอนแรกทำความเข้าใจในส่วนของกองทุนกันอย่างกว้างๆนะครับหวังว่าในตอนแรกนี้อาจจะจุดประกายให้ใครหลายๆคนอยากที่จะทำความรู้จักในส่วนของกองทุนรวมมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะทำซีรีส์นี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับยังไงสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง BY Station ของเราด้วยนะครับติดตามชมกันใน ตอนถัดไปสำหรับกองทุนรวมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ